51อะไร5108โอ้โหเดี๋ยวมารอดูกันว่า ขากลับจะแรงไหม บ่าย 3:15นะครับ ตอนนี้ขบวน553นะครับ วันนี้ช้า15นาทีนะครับ รถสินค้าที่553นะครับ มาก่อน439นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ถ่ายรถนะ เพราะว่ามีธุระซะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องเดินทางกับขบวน439เพื่อไปเอารถอยู่ บัวใหญ่นะครับ รถมอไซค์ที่จอดอยู่บัวใหญ่ ก็ก่อนที่จะเดินทางก็ขบวน553มาก่อนก็ขอเอาก่อนสักกันแล้วกันนะครับผม553ก็ยังไม่ถึงบ้านเหลื่อมนะครับตอนนี้ ก็ยัง439นะครับก็ยังทันอยู่439ช้า10นาทีนะครับ ขบวนนี้ช้า5นะครับ อาจจะได้รอทางด้วยมั้งเนี่ย ขบวนนี้ช้าแค่15นาทีนะครับ553เดี๋ยวผมจะเดินทางไปกับขบวน439แล้วแต่อาจจะแยกไปคนละคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ จะไม่ได้ถ่าย439นะครับ อาจจะมีแค่553กับ54นะวิดีโอนี้นะ แล้วก็439ตอนขึ้นรถนะครับ ช้าน่าจะใช้16นาทีนะ ผมมารอ แป๊บหนึ่งเลยแหละ โอ้หญ้าเริ่มรกแล้วนะครับ51อะไร5108โอ้โหเดี๋ยวมารอดูกันว่า ขากลับจะแรงไหม เพราะว่า5108นี่อืดใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูขากลับนะว่า5108เนี่ยจะอืดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็เทียบกับขบวนเทียบกับ5113นะครับ เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะ เอาคลิปมาเทียบกันเลย วางเทียบกันเลย ว่าจะแรงหรือเปล่า นี่ครับ 4:25 นะครับขบวน49รอทางช้า11 นาทีเลยนะครับดูดิ ผมมารอตั้งนานเนี่ย ผมเปิดวีดด้วย วันนี้วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ เราจะต้องขึ้นรถไปนะครับเพื่อที่จะไปเอารถ จอดอยู่บัวใหญ่นะครับ รถมอเตอร์ไซค์แล้วไปจอดไว้อยู่บัวใหญ่ วันที่ไป416นั่นแหละ ก็เลยจอดไว้ก็เลย วันนี้จะขึ้นไปนะครับไปเอา มีหลุมด้วยนะครับตรงนั้นอ่ะ โอ้ไปเร็วจังอ่ะ โอ้ไปเที่ยวเขื่อนแล้วไงเนี่ย เลยนะครับ
หาพูดหน่อยรถมาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อันนี้หมายเลขอะไรเนี่ย1026นะครับ ไอ้บัวใหญ่ครับ เด็กดอกไกลฮอตแล้ว ไม่เป็นไรหรอกขอบคุณครับ โอ้โหไม่งั้นผมได้ภาพเลยนะถ้ามาถ่ายเนี่ยโอ้โหเนี่ยวิ่งสวนกันอย่างนี้น่ะ โอ้โห ดูดิ ไม่งั้นได้ภาพเลยเนี่ยวิ่งสวนกันอย่างเงี้ย มาเข้ารางหนึ่งเฉยเลยนะขบวนอะไรจะมาเนี่ย517เหรอ517จะเข้าเหรอ เหมือนจะเป็น517นะครับ เอาลงทางขวา โอเคโอ้ยไม่สั่นเลยอ่ะ ประมาณนี้ครับประตูเปิดไม่ได้ ชานสูงเปิดไม่ได้เฉยเลยมัน เหมือนบั๊กอ่ะมันเหมือนบั๊กในเกมอ่ะ แต่ว่า มัน ถ้าตอนวิ่งชานสูงอ่ะมันก็เปิดได้ปกติแต่พอ เหมือนกับว่าสลับ พอสลับจากชานต่ำมาเป็นชานสูงอ่ะ มันใช้ไม่ได้
ได้ไหมคราวนี้ได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้อยู่ป่ะ ได้ใช่ป่ะ ไม่ได้แต่จะ
ถึงแล้วนะ นี่517มาแล้วนะครับ เดี๋ยว517ไปก่อน ดับไฟนะครับ น่าจะเสร็จแล้วโยนลงมั้ง ก็เดี๋ยว439ก็จะตามไปเลยนะครับ วันนี้517มาค่อนข้างที่จะช้านะครับ แต่ช้านิดหน่อย หมายเลข19เนี่ยค่อนบีบค่อนข้างดังนะครับ เขาก็รอเตรียมออกแล้ว โอ้โหคันนี้ติด BK3 น่าจะลั่นมากแล้วเนี่ย เสียงดังมากเลยนะ มาแล้ว439นะครับ ดังจริงๆ คือขบวน554อะถ้ารอแบบนี้เนี่ยช้าแน่นอนครับ ถ้าอาการนี้นะ เพราะว่า ไม่ออกสักทีนะครับ รอนะรอ418นะครับ เอ้าลงเบรกฉุกเฉินเฉยเลย ดันพลาดเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย ยิ้มเลยพอรอนะ ไม่คิดว่ามันจะหยุดเร็วขนาดนี้เหรอ บอกรอจิ้มเลย ลงเบรกอยู่เฉยเหมือนจะแบบเหมือนรถมันมาแรงแล้วอาจจะลงแบบว่าลงห้ามล้อเพื่อ ลงห้ามล้อหนักเพื่อให้มันหยุดเร็วอะแต่ว่า น่าจะหนักเกินนะ น่าจะหนักเกินแล้วก็ รถหยุดเลย โอ้ยลมแทบหมด คือชานสูงมันเปิดไม่ได้นะพอเปลี่ยนจากชานต่ำอะ เปลี่ยนจากชานต่ำเป็นชานสูงอะมันเปิดไม่ได้แล้ว มันอาจจะต้อง reset หรือไม่ก็สตาร์ทเครื่องใหม่ แปลกมากนะครับ 5:11นะครับขบวน418ช้า10นะครับ414 54จะไปไหนอ่ะ418ช้า10 417ช้า2นะครับ54ไปไหนเนาะไปเติมน้ำมันเหรอ54น่าจะรอ418นะครับน่าจะรอทางนะครับ อ้าวเปิดเบียดใส่กันแล้ว ไม่รู้จะถ่ายคันไหนก่อนดีเลยเยอะไปหมดแล้วน่ะ เติมน่าจะเติมน้ำมันนะครับ มาดูนี้ก่อนก็ได้ สวนกันอ่ะ ก็ดีเหมือนกันมาเติมอ่ะ เพราะว่าถ้ารอก็รอเฉยๆเนาะ ช้าแน่นอนครับ54ขากลับนี่ช้าแน่นอนครับน่าจะมืดนะครับ ไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่า
นครราชสีมา
อันนี้418ไปโคราชนะครับ เอ๊ะใครไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ4541นะครับ ผ่านมาแล้ว โอ้รถมันเยอะจริงๆ เดี๋ยวรอ417นะครับ54 53เนี่ยสามารถออกไปเข้าย่านได้เลยนะครับเพราะว่า คนละรางกับ417นะครับ5:23นะครับมาแล้วนะครับ417นะครับ ตามเวลานะครับ โอ้วันนี้น่าจะได้รถเก่ามา เมื่อวานได้รถใหม่ ไม่เปิดไฟนะครับ 39นะครับ38 1023นะครับ เป็นชุดของ428นะครับ ขบวน553เนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะครับรถหมดแล้วนะครับ ยังเติมน้ำมันยังไม่เสร็จเลย เสร็จพอดีนะครับ เดี๋ยวไปเข้าย่านเลยนะครับ ตามเวลาออก6 โมงตอนนี้6 โมงจะ6 โมงแล้วยังไม่ไปไหนเลย554เนี่ยตามเวลาออก6 โมงนะครับ แต่ตอนนี้553นี่ เพิ่งจะเดินหน้าไปเข้าย่านนะ417ออกไปแล้วนะครับ เหยียบหิน เดี๋ยวเราจะไปดูเข้าย่านอีกนะครับผมหิวน้ำว่าจะไปซื้อน้ำไม่ได้ไปเลยนะครับ รถเยอะมาก ขบวน553ถอยมาแล้วนะครับ ไม่ได้ดูสักทีนะครับ554น่าจะมืดแล้วถ้าอาการนี้ พอก็รอนี่มองไม่เห็นทางเลยนะครับต้องถอยเข้า ตรงนี้หญ้าไม่ขึ้นเลยนะเพราะว่าหินหนา หินอันนี้มันเป็นหินจริงๆนะที่แบบว่าไม่ใช่หินที่ หินแตกอ่ะ ถ้าหินแตกอ่ะหญ้าขึ้นแน่นอน หรือถ้าน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมสักครั้งเนี่ยแล้วดินพัดมาเนี่ย หญ้าขึ้นเลยแหละทางตรงนี้ ยาวมากนะครับ ดันทีนึงเนี่ยโอ้โหกระแทกปักปักปัก เรียบร้อยครับวิดีโอนี้ก็จะปิดตรงนี้เลยนะครับ ที่ชุมทางบัวใหญ่นะครับ นั่ง439มา อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะปิกนิกนะครับผมสำหรับ พนักงานที่มาทำอัดหินนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับนี่โต๊ะปิกนิก โอ้โห สุดยอดจริงๆ ริ้วแบบขบวนยาวมากนะครับดูดิ จอดพักอยู่บัวใหญ่ ตัวนี้ก็จะมี รถไฟมาจอดอีกนะครับรางนี้ สุดยอดเลย